สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบกับการพยากรณ์อากาศ ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงบ่ายค่ะ ก่อนอื่นเราก็ไปเบิ่งแผนที่อากาศผิวพื้นเนาะค่ะ จากการเบิ่งแผนที่อากาศผิวพื้นเนาะค่ะก็สิเห็นได้ว่าหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแห้งนะคะที่อ่อนกำลังลงจากพายุดีเปรสชันเตียนมูบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะเคลื่อนตัวเข้าสู่แนวร่อง มรสุมที่พาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางและก็ภาคตะวันออกเนาะค่ะ ลักษณะจังสีเนาะค่ะก็ยังสิเฮ็ดให้บริเวณภาคอีสานตอนล่างของเฮา ก็ยังคงมีฝนตกอยู่ในระยะนี้ค่ะ ไปเบิ่งการคาดหมายลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าของภาคอีสานตอนล่างค่ะ ภาคอีสานตอนล่างก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งเนาะค่ะ ส่วนมากกับบริเวณจังหวัดนครราชสีมา บุรีบุรีรัมย์สุรินทร์และก็ร้อยเอ็ดค่ะ ลมเป็นลมแปรปรวนค่ะ ความเร็วลม สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้เนาะค่ะสิอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ แล้วก็ต่ำสุดมื้ออื่นเช้านะคะ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ สำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศเจ็ดมื้อข้างหน้าค่ะกับวันที่ ยี่สิบหก กันยายนถึง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะค่ะ ภาคอีสานตอนล่างมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ อ่าลมก็เป็นลมทิศตะวันตกเฉียงใต้เนาะค่ะความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดช่วงนั้นก็สิอยู่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ต่ำสุดก็ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ในช่วงสัปดาห์นี้เนาะค่ะบริเวณภาคอีสานตอนล่างก็ยังคงมีโอกาสเกิด ฝนตกต่อเนื่องได้อยู่ตลอดสัปดาห์เนาะค่ะก็อยากจะขอฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ คอยติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากทางกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างของเฮาเป็นระยะระยะนะคะ สำหรับมื้อนี้ก็พอกันส่ำนี้ก่อนสำหรับการพยากรณ์อากาศในช่วงบ่าย ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศของเฮาใหม่ในมื้อหน้านะคะอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน